จ๊ะเอ๋วันนี้ไปเจอกระดูกหมูกระดูกเล้งอะที่โลตัสถูกมากกิโลละ50 บาท แล้วเป็นกระดูกที่สวยมาก คือเปิดตู้มาแล้วแบบฉันจะผ่านไปไม่ได้ เพราะเนื้อยังแบบว่าเนื้อยังติดกระดูกเยอะอยู่เลย แล้วโลละ50 บาทจ้า เลยซื้อมากิโลกว่าๆจะเอามาชวนทำเมนูกระดูกหมูต้มน้ำปลาเป็นไงล่ะ อ่ะ มาดูกัน ขั้นตอนแรกเอาไปล้าง ล้างเกลือก่อน ล้างให้น้ำใสเลยนะ แล้วก็เอามาใส่หม้อ แต่วันนี้มื้อเช้าไง ใช้ตัวช่วยหนึ่งใช้หม้อแรงดัน แต่ถ้าใครไม่มีหม้อแรงดันใช้หม้อธรรมดาแล้วตั้งเตาแก๊ส แต่จะตุ๋นนานหน่อยแค่นั้นเอง แล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไป มีกระเทียม พริกไทย ตะไคร้ แล้วก็รากผักชี แต่วันนี้ฉันก็ลืมรากผักชี ฉันเลยใส่เท่าที่มี แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ซีอิ๊วดำ แล้วก็อะไรนะ ผงฟุ้งฟิ้ง ผงฟิ้งกับผงชูรสนั่นแหละ แต่เรียกผงฟุ้งฟิ้ง แล้วก็ใส่น้ำพอท่วม แล้วก็ปิดฝา แต่แม่ออยใช้หม้อแรงดันใช้แค่ 45 นาทีพอ ส่วนใครไม่มีหม้อแรงดันนะ ตุ๋นจนกว่าจะเปื่อย ตุ๋นจนกว่าจะเปื่อย จนกว่าตัวเองจะพอใจ หมั่นดูน้ำ เติมน้ำเอา เท่านั้นเลย แล้วกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมาก ไปลองทำกันนะจ๊ะ